เดี๋ยวผมจะ อธิบายคร่าวๆเรื่องของงานที่เรากำลังจะจัดขึ้นวันที่ 5 มีนานะฮะที่เรียกว่าเป็น Gravel Journey นะครับเป็นจักรยานแข่งขัน การแข่งขันจักรยานชนิด Gravel นะครับ เสือหมอบแต่ว่าลุยก็ได้เกือบเท่าเสือภูเขา คือสามารถไปได้เร็วไปได้ไกล นะฮะกว่าเสือภูเขา เพราะฉะนั้นถามว่ามันก็คืออยู่กึ่งกลางระหว่างเสือหมอบกับเสือภูเขาลา ในเชิงของท่องเที่ยวทำให้คนได้ปั่นจักรยานเข้าสู่แล้วก็การแข่งขันได้ อย่างเช่นงานของเรา Dustman นะ ที่สำคัญเนี่ย และเหตุผลที่มีธรรมดาเรา คนส่วนใหญ่จะไม่ขี่นะฮะ แล้วก็ทำความเร็วทั้งอันนี้จะปลอดภัยกว่า แล้วก็ ผมเชื่อว่าประเทศไทยโอกาสที่จะ จัดงานแบบนี้เนี่ยมีสูงมากนะฮะ คนมาหัวหินส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงทะเล แต่ สิ่งที่เรากำลังจะจัดเนี่ยมันเป็น unseen นะฮะเส้นทางนะครับเราจะเริ่มที่ไร่วนาทิพย์จะอยู่ตรง หนองหนึ่งก็เป็น 60 กิโล อันนี้ก็คือสำหรับ คนที่อาจจะไม่ได้ แข่งซึ่งเส้นทางเนี่ยเราก็จะวิ่ง ถ้าระยะ 120 เนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากนะฮะ ถ้าคิดเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณคงพันธ์ปราโมทณอยุธยานะคะ แน่นอนค่ะ การจัดงานในครั้งนี้จุดมุ่งหมายของไบโซนจริงๆ ก็คือการโปรโมทพื้นที่ที่เรียกได้ว่า unseen นะคะ
ที่ช่วยประสานงานแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้จัดการแข่งขันนะครับ โดยภาพรวมแล้วอย่างที่คุณไตรได้บอกไปแล้วว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะเราเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับ มีสินค้าและบริการท่องเที่ยวที่สามารถตอบโจทย์นะครับ ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายทางการท่องเที่ยวในแต่ละกลุ่มได้นะกลุ่มเป้าหมายทางการท่องเที่ยวในเชิงกีฬา ก็เป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ต้องการดึงเข้ามาเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพนะครับ คาดว่าในอนาคตก็จะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนักกีฬา มากยิ่งขึ้นครับ
ถนน
อ๋อ
ล้วนๆนะครับ แล้วก็ อย่าง Tour de France เนี่ยเขาก็จัดกันที 21 วัน
อืม
เป็นทัวร์
อ๋อ
นะฮะ ก็อันนั้นคือระดับโปร อันนั้นคือระดับ professional จริงๆ gravel คนทั่วไปเข้าถึงได้
อืม
นะฮะเพราะ มันมีหลายระดับ
อืม
แล้วก็คือถ้าคนทั่วไปจะไปแข่งแบบฝรั่งเศส Tour de France คง
ไม่ได้
ไม่ได้
กฎกติกาของ อย่างเนี้ยแตกต่างกัน
ครับ
นั้นยังไง
กฎกติกา มีไม่เยอะเท่า นะฮะ เขาก็จะมีระบุเรื่องของ ลักษณะจักรยานที่ใช้ได้
อ๋อ
นะฮะเช่นห้ามมีตัว aero bar นะครับ ต้อง ไม่ใช้อุปกรณ์ที่มาช่วย
อืม
ที่มันทำให้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็มีระบุ ในเชิงของกฎกติกาอื่นๆเนี่ย ไม่ได้มีเยอะเลยเท่ากับ ถนน
อืม
นะ
เอามีรุ่นแกเนี่ยเข้าร่วมได้ไหม
เข้าได้ครับจริงๆคนที่จะมาเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องใช้แบบนี้นะฮะ
อืม
ขอให้เป็นจักรยานสองล้อไม่ได้ติดมอเตอร์
อืม
นะครับ แล้วก็เราก็จะแนะนำว่าควรจะมีใส่ยางให้ใหญ่นิดนึง
เทศไหมเพื่อเสริมการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติตามที่พูด
ทำแล้วครับก็มองว่ามีศักยภาพที่สามารถจัดได้ทุกๆปี
ครับขอบคุณครับ
เราต้องการให้สนุกกับธรรมชาติด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสนับสนุนก็คือชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ที่เราไปจัดเนี่ยนะคะ ก็คือเราสนับสนุนในเรื่องของอุดหนุน ถ้าเขามีผลิตภัณฑ์ที่เป็น พื้นบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไปอุดหนุนเขา แล้วก็คือนำมาใช้ก็คือเสริมสร้างรายได้ให้เขาด้วยอะค่ะ มีเจ้าหน้าที่จุดให้น้ำ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอดทางค่ะ แล้วก็มี โรงพยาบาลมาตามจุดๆ ซึ่งเราแบ่งเป็นมีหน่วย ambulance นะคะ ทั้งรถ ตู้ที่จะอยู่บนถนนตามจุดหนึ่งจุด แล้วก็จะมีรถกระบะที่จะเข้าไปข้างใน เพราะว่าบางที่เนี่ยรถตู้ไม่สามารถเข้าได้ เพราะว่าเรื่องสภาพของถนน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีจัดในเรื่องของรถกระบะให้ด้วยอะค่ะ เพื่อจะรักษาความปลอดภัย และเราก็มีเจ้าหน้าที่มาแชลที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราค่ะ
แต่ของผมเองแหละก๊อฟ